ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุก ๆ ท่านนะครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ วันนี้นะฮะรีวิวนี้อย่าพลาดนะครับ มากันอีกแล้วนะครับ เป็นชุดยอดนิยมฟังสบายๆนะครับ ชุดนี้นะฮะติดให้กับรถสมาชิก รุ่นไหนค่ายไหน ผมบอกเลยว่ารายละเอียดชิ้นดนตรีโดดเด่นแหมแอร์เย็นเพลงเพราะจริง ๆ นะครับ วันนี้นะครับผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับ ที่นำรถ Toyota Fortuner เจ้าตัว Legender นะครับได้ทางทีมงาน OverhronSound ได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง ชุดนี้นะผมบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้ ชุดนี้ก็เป็นทางเลือกเพื่อนสมาชิกอีกทางหนึ่งนะครับ ที่มีงบค่อนข้างจำกัดนะครับ ผมบอกเลยว่าเสียงเกินราคาแน่นอน เราสามารถจับต้องได้ชุดนี้เลยเพื่อนสมาชิกตามมาชมนะครับ วันนี้นะฮะลูกค้าเจาะจงนะครับ เจ้าลำโพงชุดหน้ากับชุดหลังเป็นของ Power Base นะครับแหมซึ่งมีจำหน่ายกันทั่วโลกทีเดียวนะครับ ชุดนี้ชุดหน้านะฮะผมจะทำการติดตั้งนะครับในตำแหน่งเดิมนะฮะนี่เจ้าลำโพงเสียงกลาง 2 ตัวนะครับ เจ้าตัว tweeter นะครับจะติดตั้งนะครับบริเวณ top เสียงหวานๆปลายแหลมพลิ้ว ฟังแล้วไม่บาดหูแน่นอนนะครับ และตามไปด้วย Passive Crossover ครับจะทำการติดตั้งเข้าไปในระบบเช่นเดียวกัน ส่วนนี่ฮะด้านข้างผมเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ โลโก้แบบนี้นะครับเขาบ่งบอกเอกลักษณ์ ความลงตัวโดดเด่นนะครับแหมเสียง mid bass นุ่มๆทีเดียว บริเวณชุดหลังนะเพื่อนสมาชิกนี่เจ้าตัว tweeter นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะผมจะถ่ายเพื่อนสมาชิกดูนะครับ บริเวณประตูหลังนะครับ ผมจะทำการนะครับฝังนะครับ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ให้ได้soundstage ที่สมบูรณ์นะครับผมแหมและตามด้วยตัว Passive Crossover นะครับ และที่เป็นไฮไลท์ไฮไลท์สำคัญนะครับ เบสนุ่มๆ เบสที่มีมิตินะครับแหมนะครับ เจ้าตัว sub box มันไงก็ไม่พ้นของนี่นะครับ Alpine นะครับ เป็นของค่าย Alpine นะครับ จะทำการติดตั้งเข้าไปรุ่น PWE-S800 นะครับแหมนะครับผมบอกเลยว่าความผสมผสานความลงตัวเพื่อนสมาชิก ชอบเบสนุ่ม เบสบางเบสหนา เราสามารถปรับได้เรามีboost bass ให้ปรับนะครับ ตามใจชอบเพื่อนสมาชิกอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะทีมงานนพรซาวด์เพื่อได้ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมมีเคล็ดลับแฝงด้วยเทคนิค เราติดตั้งลักษณะไหนนะครับ ให้ได้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นชัดเจนทีเดียวตามมาชมช่วงหน้าเพราะผมไหมนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับผมขั้นตอนต่อไปนะฮะในรถ Toyota Fortuner เจ้าตัว Legender นะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามรีวิวในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงเป็นชุดยอดนิยมนะครับผมจะพามาชมขั้นตอนและแฝงไปด้วยเทคนิคจริงๆ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าลำโพงเสียงกลาง เราติดตั้งในตำแหน่งเดิมลักษณะไหน ให้ได้คุณภาพเสียงที่โดดเด่น ผมบอกเลยว่าเสียงเกินราคาแน่นอน ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การติดตั้ง และสินค้าที่มีคุณภาพตามมาชมนะครับ เพื่อนสมาชิกครับตรงนี้นะครับเป็นแผงประตูหน้าด้านซ้ายนะครับโดยทีมงานน้องฮอนซาพุทธครับเช่นเดิมนะเพื่อนสมาชิกเราปูพื้นฐานไว้โดยการติดตั้งแผ่น Damp นะครับเพื่อลดเสียงสะท้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่านี้คือการรั่วไหลเห็นไหมฮะงานดีๆเนียบๆสวยจริงๆนะครับเราติดตั้งแผ่น damp ดีๆมีคุณภาพแบบนี้เจ้าลำโพงชุดใหม่นะครับเขาจะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อสมาชิกได้เสียง mid bass ที่มากทีเดียวนะครับนี่นะฮะก่อนติดตั้งนะครับทีมงานของผมนะครับนี่ฮะเราเอาใจใส่กับรายละเอียดที่มีมิติ จึงจำเป็นต้องออกแบบเจ้าตัว spacer ในรถแต่ละรุ่นนะครับในการออกแบบเจ้าตัว spacer แตกต่างกันไปนะครับเพื่อลดเสียงที่ตกกระทบบริเวณเบาะหรือว่าคอนโซลก็ดีนะครับและติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมและตามไปด้วยลดความสูญเสียและ Extra Link นะครับดูสิฮะงานดีงานเนี้ยบทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นตัว Passive Crossover บริเวณชุดหลังนะเพื่อนสมาชิกก็เช่นเดียวกันนะดูกันเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเพื่อนสมาชิกครับดูนะฮะไม่แตกต่างอะไรกับชุดหน้านะครับเราติดตั้งลักษณะนี้นะฮะถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งเจ้าตัว sub box ของค่าย Alpine ผมบอกเลยว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่ได้เบสที่นุ่มๆตามมาชมช่วงหน้าพวกผมไหมนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับเรามาชมการวางตำแหน่งเจ้าตัว sub box กันบ้างนะฮะในรถ Toyota Fortuner เจ้าตัว Legender นะครับตำแหน่งที่เพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมทีเดียวที่ได้พลังเบสที่นุ่มๆนะครับอยู่บริเวณใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับโดยทีมงานน้ำฮอนซาวเพื่อเราคำนึงถึงเกี่ยวกับรายละเอียดเบสที่มีมิติแหมผสมผสานเจ้าลำโพง MidRange ความลงตัวโดดเด่นมากนะฮะนี่นะครับเพื่อนสมาชิกยึดอย่างแน่นหนาเวลารถเคลื่อนตัวไม่สั่นคลอนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดสายเข้าเป็นหมวดหมู่เพื่อนสมาชิกดูสิครับผมนะฮะสะดวกสบายในการตรวจเช็คทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของเบาะนะฮะเราใช้งานได้ปกตินะครับเพื่อนสมาชิกนะครับถอยหลังนะฮะเดินหน้านะครับไม่ว่าเป็นพนักพิงเห็นไหมครับ นะครับสำหรับการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub box นะครับผมก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงด้านในกันเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับในรถ Toyota Fortuner เจ้าตัว Legender คันนี้นะครับทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงเป็นชุดยอดนิยมนะครับชุดนี้เป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนเสียงเกินราคานะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราไม่ต้องมารอช้านะครับเดี๋ยวเรามาฟังเพลงเพราะๆเพลงไพเราะมีรายละเอียดโดดเด่นชิ้นดนตรีมากทีเดียวตามมาฟังกันนะครับ
Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So Baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh.
ครับเพื่อนสมาชิกครับเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะฮะ ผมได้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาทดสอบมิติรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับโดดเด่นทีเดียวนะครับเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับแม่นะครับการทำงานของเขาเสียงรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับผสมผสานบริเวณชุดหลังและเจ้าตัว sub box เห็นไหมครับ ชุดนี้นะเพื่อนสมาชิกนะครับติดให้กับรถเพื่อนสมาชิกรุ่นไหนค่ายไหนผมบอกเลยว่าเพราะอย่างแน่นอนนะครับและเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามรีวิวนี้อยู่นะครับอยากอัปเกรดระบบเครื่องเสียงแต่ไม่รู้ว่าอัปเกรดชุดไหนเพราะนะครับผมชุดไหนนะครับเหมาะกับรถเพื่อนสมาชิกใช่ไหมครับแหมผมเชื่อได้เลยนะครับมาร้านผมนะฮะร้าน OverhronSound แล้วเพื่อนนะครับมาปรึกษากันนะครับแล้วเพื่อนสมาชิกนะฮะจะเข้าใจ character เพื่อนสมาชิกอย่างแน่นอนนะครับอย่างเช่นชุดนี้นะครับผมชุดยอดนิยมผมบอกได้เลยว่าเพราะแน่นอนนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota Fortuner เจ้าตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมขอให้เพื่อนสมาชิกมีความสุขกับการฟังเพลงนะครับสวัสดีครับผม